สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮุลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิระอะลาดีนิกุลลิวะลากะริฮัลมุชริกูนอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับประสบกับ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรื่องราวของอิสลามแล้วก็ความเป็นมุสลิมเนี่ยสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราทุกคนเนี่ยนะครับ ยอมรับหลังจากที่มีการศึกษาหลังจากที่มีการทำความเข้าใจหลังจากที่มีการพิสูจน์ นะต้องเรียกว่าอย่างนั้นว่าพิสูจน์นะ เพราะว่าในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าต้องพิสูจน์ให้เห็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ แม้จะมองไม่เห็นนี่ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะว่ามองไม่เห็นแต่ว่ายอมรับได้ว่ามีจริงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลักการอย่างหนึ่งสำหรับผู้ศรัทธาเพราะบางอย่างนี่เราไม่จำเป็นต้องเห็นนะหรือบางอย่างเราไม่ต้องต้องทำก็ได้เราก็รู้ว่ามันผิด เช่นเหล้าเนี่ยมันเมาเราไม่จำเป็นต้องไปกินก็ได้ครับเราก็รู้ว่าเมาถ้ากินเข้าไปนะเออหรือไปทำความผิดอย่างอื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลงไปลงมือปฏิบัตินะ แต่เราสามารถจะคิดออกนะครับแล้วก็มองเห็น นะจินตนาการได้ด้วยนะครับว่า ความถูกต้องความจริงนะครับเป็นแบบไหนอย่างไร นี่คือแนวคิดของ คนที่เป็นมุสลิมนะครับคนที่มีอิสลามคนที่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วก็คนที่เอากุรอานเนี่ยมาเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับแล้วก็เป็นความมหัศจรรย์ที่เราทั้งหลายนี่ต้องยอมรับว่า กุรอานเนี่ยมันเป็น ความมหัศจรรย์จริงนะครับเพราะสามารถที่จะถูกบันทึกลงไปในหัวใจของผู้ศรัทธาได้ ในสติปัญญานะครับ กุรอานทั้งหมดสามสิบยุสนะครับสามสิบยุส หรือว่า หกพันหกร้อย กว่าอายะห์ นะฮะ ซึ่ง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ นะครับ ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุสลิม ยี่สิบสามปีในนครมักกะฮ์สิบปีอ่ะสิบสามปีแล้วมะดีนะห์สิบปีรวมทั้งหมดยี่สิบสามปีนะครับ ครอบคลุมทั้งหมดเลย กุรอานนี่นะครับ เวลาลงมาบนบนหัวใจมนุษย์เนี่ยนะครับมันอันตราย อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพระองค์ประทานมาให้ไลลาตุลกอดร์ที่เราทราบกันเนี่ยเขาจะมาอยู่บนฟากฟ้าก่อน เสร็จแล้วทยอยลงมาเพราะว่าถ้าลงมาทีเดียวทั้งเล่มเนี่ยระเบิดเลยนะ ระเบิดเลยเหมือนกับคัมภีร์เตารอดนี่นะครับที่นบีมูซานำมาเนี่ยขว้างไปทีนี่ นะครับพินาศเลยนะ แต่ว่าอัลกุรอานเนี่ยค่อยๆทยอยลงมาเพราะรู้ว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่มันเป็นความหนัก นะครับ ดูตรงไหนเวลาลงอายะกุรอานลงมาถ้าดูจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีจะนะครับมีอาการเหงื่อแตกเป็นลม นะครับหรือไม่ก็ หมดสตินะฮะมีหลายเรื่อง จนกระทั่งคนเนี่ยเห็นว่าก็ว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นลมบ้าหมูบ้างเป็นโรคลมชักบ้างอะไรต่ออะไรนะ ว่าต่างๆนานามากมายนะครับก็ว่าไป แต่อัลกุรอานมีความหนัก หนักนะครับ ในอายะกุรอานตอนหนึ่งเดี๋ยวบอกเราอันซันนาฮาซัลกุรอานอะลาญะบัลินละรอไอตะฮูคอชิอัมมุตะซัดดิอัมมินคอชยะติลลาห์ อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเอากุรอานถูกประทานลงมาทีเดียวเลยบนภูเขา ภูเขาจะแตกออกนะครับเป็นเศษเล็กเศษน้อยเป็นผงธุลีด้วยความยำเกรงในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้พี่น้องคงเข้าใจ นะครับว่า ลงมาเนี่ย แตกด้วยความยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นในการที่ลงมายังมนุษย์เนี่ยมันก็มีอาการ ความกลัว นะครับ ความเกรงต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีอาการอย่างที่ว่าเหงื่อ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 แตกนะครับ แล้วก็มี เป็นลมนะครับหลายๆเรื่องที่เป็นสำหรับพวกเราเนี่ยไม่ได้ลงนะแต่เราแค่อ่านเดียวเนี่ยสังเกตว่าเราอ่านแค่สามอายะนี้เราก็จะเป็นลมแล้วนะ นะครับความหนัก หรือว่ามีอาการปวดหัวนั่งไม่ติดปวดท้อง เหงื่อไหล มีซิบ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 ที่ร่างกายนะฮะรู้สึกว่ามันนั่งไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ อาการเหล่านี้เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราพบได้ว่าความมหัศจรรย์กุรอานเนี่ยกำลังถูกประทานลงมากับผู้อ่าน นะครับ เราก็ต้องดูว่าทำยังไง นะครับแล้วก็ควรจะ รักษาแบบไหนกุรอาน ความหนักของกุรอานในความยำเกรงนั้นคนอ่านกุรอานจะเกิดความยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เกิดความตระหนัก นี่แหละความหมายที่เราเราศึกษาอิสลามก็ยังบอกว่าอย่างเราเนี่ยไม่ใช่คนอาหรับก็ต้องศึกษาความหมาย นะครับความหมายในอายะนี้ว่ายังไงนะอายะนี้ว่ายังไง นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจและความยำเกรงเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น นี่คือสิ่งได้เห็นว่ากุรอานนั้นมี ความมหัศจรรย์นะครับอย่างมากถ้าใครได้อ่าน ในอดีตเห็นว่าท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยนะครับ ได้ฟังอายะกุรอานหน่อยเดียวเนี่ยยอมรับอิสลามเลย ยอมรับอิสลาม มีการดึงหัวใจ นะครับ ซึ่งเราได้ทราบประวัติศาสตร์แล้วว่าท่านอุมัรเนี่ยเป้าหมายไปหาท่านนบีอิสลาม เพื่อไปจัดการกับท่านนบีที่นำอิสลามมา แต่ปรากฏว่ามีคนท้วงติงนะครับว่าที่บ้านเนี่ยรับอิสลามแล้วท่านอุมัรก็เดินทางกลับไปหาน้องสาวฟาติมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปจัดการในขณะนั้นก็ได้ยินเสียงอายะกุรอานเกิดขึ้นนะครับ อายะกุรอานนะชูอัลตอฮานะครับ แล้วขอดูขอฟัง นะฮะเมื่อได้อ่านแล้วเกิดความเข้าใจและรู้สึกว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่ได้ยินแล้วประทับใจ จึงประกาศยอมรับอิสลาม ในที่สุด นะครับนี่คือคนที่เรียนรู้และเข้าใจ ฉะนั้นเนี่ยคนที่อ่านกุรอานโดยเฉพาะมุสลิมแล้วเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจ เขาจะสามารถปฏิบัติได้ตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเหมือนกับที่ท่านอุมัรเนี่ย ยอมรับด้วยกะลิมะชาดะฮ์ลาอิลลัลลอฮ์ วันนี้เราเองเนี่ยนะครับอ่านกุรอานแล้วเนี่ยเราก็ยอมรับด้วยกะลิมะชาดะฮ์ลาอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ปฏิญาณตนเองนะครับว่าเรายังคงยืนหยัด ยืนยันแสดงตัวตนความเป็นมุสลิมเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง นี่คือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่เจาะลึกเข้าไปในหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธาทางการอ่านกุรอานและการทำความเข้าใจ เหมือนที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะได้กลับมาคุยเพิ่มเติมเสริมเติมอีหม่านของตัวเราเองให้เข้มแข็งและเรียนรู้อิสลามไปพร้อมๆกันอีกครั้งในโอกาสหน้าครับแต่สำหรับครั้งนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน